สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดพริกหยวกกระเทียมดองกันนะคะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีพริกหยวกซอยค่ะ กระเทียมดองนะคะซอยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็หมูนะคะ เราไปเริ่มผัดกันเลยนะคะ เราก็จะเจียวกระเทียมนะคะให้หอมค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ค่ะพอหมูเริ่มสุกเราก็จะใส่พริกหยวกลงไปค่ะ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงป่นลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ผัดพริกหยวกให้สลดก่อนนะคะ จากนั้นเราใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่เริ่มสุกนะคะ ใส่กระเทียมดองลงไปค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสแม็กกี้ค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสภูเขาทองก็1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนะคะครึ่งช้อนค่ะ นั้นก็ผัด ให้เข้ากันนะคะ ค่ะแล้วเราก็ ปรุงรสตามชอบนะคะ ชิมได้รสที่ชอบแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ ก็เสร็จพร้อมรับประทานนะคะ